วันนี้นะคะเราจะพามาสวดพระคาถา ที่ได้รับคำสอนมาจากหลวงปู่เกลี้ยงนะคะ หลวงปู่เกลี้ยงอยู่วัดโนนแกด ตำบลทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ท่านได้มรณภาพไปแล้วนะคะ แต่คำสอนของหลวงปู่ยังคงอยู่ในศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะคะ หลวงปู่เกลี้ยงเป็นพระธรรมผู้รักษาชีวิตของข้าพเจ้านะคะ วันนี้จะมาภาวนาพระคาถาพุทโธนะคะ คือตัวของข้าพเจ้าเองได้ลองสวดแล้วรู้สึกว่าดีนะคะ ก็เลยอยากแนะนำบอกต่อ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดพิจารณา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ก่อนจะสวดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนคิดถึงบุญคุณบิดามารดาผู้เลี้ยงเรามานะคะ และก็ศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะคะ พระคาถาพุทโธ เป็นพระคาถาที่ดีนะคะ ไม่ผิดอะไรนะคะ บางคนอาจจะกลัวว่าจะผิดของ ถือโน่นนั่นนี่หรือเปล่า ก็ไม่นะคะ ก็ไม่ได้ถืออะไร สวดพุทโธ โดยการนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วภาวนาว่าพุท ปล่อยลมหายใจออก โธ พุทโธ 108 จบนะคะ ทุกวันก่อนนอนก็ดีค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho, buddho, โธ พุทโธ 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 พุ ทโธ พุทโธ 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 พุทโธ